สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ สี่ พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูลแลมไป หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของโมซาลาห์ส่วนแมนซิตี้ก็ถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สามศูนย์ ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากนาธานอาเก้ เออร์ลิงฮาแลนด์ แล้วก็ฟิลโฟเดน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้กลับขึ้นไปนำไปจ่าฝูงที่ เจ็ดสิบเก้า คะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลรองจ่าฝูงไป หนึ่ง แต้มครับ โดยที่แมนซิตี้เตะน้อยกว่า หนึ่ง เกมด้วย และลิเวอร์พูลก็อยู่ที่ ห้า ครับ มีเพิ่มเป็น ห้าสิบเก้า คะแนนไล่จี้แมนยูไนเต็ดอันดับ สี่ เหลืออยู่แค่ สี่ แต้ม ฟูลแลมอยู่ที่ สิบ มี สี่สิบห้า คะแนน แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบห้า มี สามสิบสี่ คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ตอนนี้ซัดไปแล้ว สามสิบห้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เริ่มที่คืนวันนี้นะครับผมมีเกมนัดตกค้างไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดแล้วก็นัดถัดไปนัดที่ สามสิบห้า วันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม บอร์นมัธเปิดบ้านเจอเชลซีแมนซิตี้พบลีดสเปอร์เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซวูฟเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลพบกับเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภามีนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมพบกับแมนยูไนเต็ดวันจันทร์ที่ แปด พฤษภามีฟูลแลมเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ไบรตันเจอเอเวอร์ตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเซาท์แฮมป์ตัน